มาออกแล้ว ขณะนี้จูเนียร์เป็นตัวนำ นี่จูเนียร์เป็นตัวนำมรกตสยามเป็นตัวที่สองมณีนพเก้าที่สามเก่งกงกงที่สี่ควิกแฮปปี้บอยที่ห้า ต่อไปเป็นเลดี้บอยออฟแอร์ฟอร์สวัน และแฟรี่ ริจูเนียร์เป็นตัวนำมณีนพเก้าเป็นตัวที่สอง มรกตสยามที่สามที่โค้งป้ายสาม มณีนพเก้าเป็นตัวนำ มรกตสยามเป็นตัวที่สองเลดี้บอยที่สามจูเนียร์ที่สี่ควิกแฮปปี้บอยที่ห้า ต่อไปเป็นแอร์ฟอร์สวันเก่งกงกงและแฟรี่ ที่โค้งไปสิบออกทางตรง เลดี้บอยเริ่มแล้วตรงนอกเป็นตัวนำแล้ว นี่เลดี้บอยเป็นตัวนำ มณีนพเก้าที่สองควิกแฮปปี้บอยที่สาม นี่เลดี้บอยเป็นตัวนำมณีนพเก้าที่สอง ควิกแฮปปี้บอยที่สาม มาออกแล้ว ขณะนี้จูเนียร์เป็นตัวนำ นี่จูเนียร์เป็นตัวนำมรกตสยามเป็นตัวที่สองมณีนพเก้าที่สามเก่งกงกงที่สี่ควิกแฮปปี้บอยที่ห้า ต่อไปเป็นเลดี้บอยออฟแอร์ฟอร์สวัน และแฟรี่ นี่จูเนียร์เป็นตัวนำมณีนพเก้าเป็นตัวที่สอง มรกตสยามที่สามที่โค้งป้ายสาม มณีนพเก้าเป็นตัวนำ มรกตสยามเป็นตัวที่สองเลดี้บอยที่สามจูเนียร์ที่สี่ควิกแฮปปี้บอยที่ห้า ต่อไปเป็นแอร์ฟอร์สวันเก่งกงกงและแฟรี่ ที่โค้งไปสิบออกทางตรง เลดี้บอยเริ่มแล้วตรงนอกเป็นตัวนำแล้ว นี่เลดี้บอยเป็นตัวนำ มณีนพเก้าที่สองควิกแฮปปี้บอยที่สาม นี่เลดี้บอยเป็นตัวนำมณีนพเก้าที่สอง ควิกแฮปปี้บอยที่สาม